สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า พ้อกับใหม่ศรีมณีแดงอีกแล้วนะจ้า ชาวนานอร์เวย์ชาแนล พี่น้องจ้า มาอีกแล้ว มาหาทำงานอีกแล้ว ใหม่ศรีนะ <laughs> เอ้ย จั่งแม่นนะ อันใหม่ศรีมาท่าเปิดประตูให้อันคุณสามีจ้าพี่น้องจ้า ให้ตู้อ้วน ฝนก็กำลังสิมาพี่น้อง ฝนกำลังสิตก แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะจ๊ะเนาะ เป็นฤดูใบไม้ผลิ มันก็จะแบบ เขาก็จะเร่งหว่านปุ๋ยกันนะพี่น้อง เดี๋ยวใหม่ศรีสิกลับกล้องให้เบิ่ง นี่จ้า พากันเปิดอันนั่นไว้เนาะจ้ะเนาะ เปิดประตูรอเขา เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็มาหว่านปุ๋ยตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวใหม่ศรีสิถ่ายให้เบิ่งเด้อว่าเขาหว่านปุ๋ยจั่งใดนะพี่น้องจ้ะ นี่จ้า ทางมานาใหม่ศรีเนาะ นี่หนทาง หนทางมานาใหม่ศรีก็จะเป็นอย่างนี้จ้าพี่น้องจ้า โอ้ย ฝนก็ตกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตก ฝนตก <laughs> อันฝั่งนี้เขาก็พ่นแล้วพี่น้อง ปุ๋ยขี้แกะนะ แต่ว่าเขาพ่นบ่ได้ไกล บ่ได้ฮอดถึงพุ้น นี่จ้ะ บรรยากาศเนาะ หม่องอันปล่อยแกะใหม่ศรี กะอัน นี่จะเปิดประตูไว้ เดี๋ยวให้อัน อิหยังก็ล่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ว่าอันตู้อ้วนมันเฮ็ดหยังกับรถใหม่ศรีนะพี่น้องจ้า เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ <laughs> แล้วเอาอันรถไถมาตำ <laughs> แล้วกะนี่เนาะ เบิ่งบรรยากาศจ้าพี่น้องจ้า นั่น เห็นบ่พี่น้อง อัน มันเครื่องพ่นหญ้านะพี่น้อง มันพ่นได้ไกลไกลเด้พี่น้องจ้า มันพ่นได้ไกลคักไกลแน่น่ะ คือเครื่องไอ้นั่นเลยนะ คือเครื่องดับเพลิงเลยนะพี่น้องจ้า โอเค พี่น้องจ๊ะ ฝนตกหำใส่กล้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดถ้ามักก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า กดติดตามพร้อม สั่นกระดิ่งพร้อม ติ๊งติ๊งติ๊ง